สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอ่ะมาดูครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมได้เหรียญอะไรมานะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ นี่เป็นพระดีปีลึกเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับเหรียญนี้ออกที่ปราจีนบุรีนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น พระที่โอ้โหครับท่านผู้ชม เขาว่าดีนอกดีในนะครับ เป็นพิธีที่เขาเรียกว่า พิธีมหาพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่เลยท่านผู้ชมมีเกจิชื่อดังทั่วฟ้าแผ่นดินไทย มาร่วมปลุกเสกคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ พิธีนี้เป็นพิธีใหญ่และมีการจัดสร้างนะครับวัตถุมงคลนี่เยอะมากนะครับท่านผู้ชมหนึ่งในนั้นก็จะเป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับ เกจิชื่อดังที่มาปลุกเสกอาทิเช่นหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านหลวงพ่อผางพระอาจารย์ฟั่นอาจาโล หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์หลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง และเกจิชื่อดังอีกมากมายที่ข้าพเจ้าไม่ได้เอ่ยนามมาต้องกราบขออภัยนะครับ เอาละครับเหรียญนี้นะครับ ดูอย่างไรเรามาดูกันอันดับแรกเราต้องทราบนะครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรนะท่านผู้ชมนะเหรียญนี้คือเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับ เขาเรียกว่า เหรียญพระสยามเทวาธิราชเป็นลักษณะพิมพ์ใหญ่นะครับจะมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กเหรียญนี้คือเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับ เหรียญพิมพ์ใหญ่นี่เท่าที่ผมเห็นจะมีลักษณะเนื้อทองแดง กระไหลทองรองนิกเกิลเนื้อทองแดงกระไหลเงินเนื้อทองแดง ลมน้ำตาลหรือว่าลมมันปูที่เห็นนี้คือลมน้ำตาลนะครับหรือว่าลมมันปูนะครับท่านผู้ชมนะ และก็เหรียญนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับแล้วก็สวยงามเหลือเกินนะครับสวยงามมากครับเหรียญนี้นะนะครับสวยงามจริงๆนะครับ ตอนที่เช่าหาอยู่ตอนที่ผมเดินเช่าอยู่น่าจะ แผงพระข้างทางนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าสไตล์ผมนี่เป็นสไตล์ที่กล้าได้กล้าเสียนะครับกล้าวัดดวงถ้าราคาไม่ เกินไปผมก็วัดดวงมานะครับถ้าเราจะวัดดวงก็ต้อง เอาว่าราคาก็ต้องได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะผมก็เลยวัดดวงมาเพราะผมดูไม่ ไม่ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนั้นนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ผ่านมือเยอะนะครับผมผมผ่านมือนี่ ก่อนหน้านี้ก็ สองสาม เหรียญนะท่านผู้ชมนะ นะครับเหรียญพระสยามเทวาธิราชนี่โด่งดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ด้วยนะครับบารมีของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าช่วงนั้นนี่ พระเครื่องของหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนี่โอ้โหท่านผู้ชมนะครับ มูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนี่หลายเท่าตัวนะท่านท่านผู้ชมนะเป็นเหตุให้พระสายปราจีนบุรีนี่ที่ปลุกเสกที่ปราจีนบุรีนี่ซึ่ง พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนี่ท่านปลุกเสกนี่ มูลค่าเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับท่านผู้ชมนะ เอามาดูกันท่านผู้ชมเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งเป็นบล็อกนิยมนะครับดูอย่างไร อ่าจำพิมพ์แม่นๆนะท่านผู้ชมนะแบบนี้คือเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับจำไม่ได้แม่นๆนะเดี๋ยวค่อยลงกล้องนะครับ อ่ะพลิกมาดูด้านหลังนะครับนี่บล็อกนี้เขาเรียกว่า บล็อกห้าแตกนะครับนี่นี่เลขห้าเห็นไหมครับพลิกดูด้านหลังนะเลขห้าจะมีรอย รอยขีดเนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกห้าแตกหลังน้ำพุน้ำพุตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราต้องรู้บล็อกก่อนนะอันดับแรกนะเห็นไหมครับ นี่บล็อกห้าแตกนะครับท่านผู้ชมนะด้านหลังเป็นลักษณะคล้ายๆน้ำพุกระจายทั่วเลยนะ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเพียบเลยผมจะเอียงใส่แสงได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับตอนแรกผมเกือบจะไม่ได้อัดแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะตอนอัดอยู่นี้ก็เกือบเที่ยงคืนนะนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมเสียดายถ้าผมไม่ได้อัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าผมก็หาโอกาสที่จะมาอัดนี่ยากแล้วเพราะว่าเหรียญนี้ก็จะไปอยู่กับลูกค้าผมแล้วพรุ่งนี้นะนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ วันนี้ก็เป็นโอกาสนะครับนะนะครับอ่ะผมดูอย่างไรนะครับ เอ่ออันดับแรกนะครับท่านผู้ชมนะ เราจำพิมพ์นะครับพิมพ์แบบนี้ส่องเข้าไปบริเวณใบหน้าท่านนะท่านผู้ชมนะจะเป็นลักษณะประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับใบหน้านี้เลยนะท่านผู้ชมนะนะครับ นี่ครับผมจะดูประมาณนี้อ่ะอันดับแรกผมจะดูพิมพ์ก่อนดูพิมพ์เสร็จนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็จะดู basic ของพระนะครับ แน่ดู basic ของอ่าดู basic ของพระว่าอ่า ด้านหลังนี่ตึงไหมนะครับด้านหลังนี่ตึงไหมนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณนาทีครึ่งท่านกดติดตามผมเอาไว้นะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าคลิปนี้ดูยาวๆไปก่อนนะครับดูโดยรวมไปก่อนแต่ว่าผมจะย่อให้สั้นๆกระชับนะครับว่าดูสั้นๆให้ดูอย่างไรนะครับนี่ นะครับท่านก็ส่องไปที่บริเวณใบหน้านะครับนี่หลังจากดูพิมพ์แล้วว่าเป็นเป็นบล็อกนิยมเนาะท่านผู้ชมเนาะหลังเลขห้าขีดแล้วก็หลังน้ำพุเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้นะพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับดูนะครับตัวหนังสือนี่โอ้โหนะครับตัวเลขยันนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับเหมือนเอาขนมจีนวางไว้บนถาดเลยทำองศากับพื้นเหรียญตึงๆนะครับเห็นไหมครับ นี่จะมีลักษณะฟิชชิ่งออกไปเห็นไหมครับตัวยืดๆอย่างเงี้ยดูง่ายเลยนะครับซึ่งเกิดจากการปั๊มอย่างรุนแรงนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่วิชาดูเหรียญเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่คนที่เคยผ่านมือเยอะๆรุ่นนี้ก็เห็นแล้วก็ แท้เลยนะครับแต่สำหรับผมมันงงๆอยู่ท่านผู้ชมงงๆอยู่ก็เลยเอ้าวัดดวงมาเพราะว่าดูแท้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะ <coughs> อาจจะไม่ผ่านนะตอนที่ดูแต่ว่ามาดูอีกรอบหนึ่งผ่านแล้วก็สวยด้วยเห็นไหมครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ หูเหรียญนะครับเป็นเอกลักษณ์พิเศษเลยก็จะเป็นเหมือนแบบดอกบัวตูมนะครับด้านบนจะแหลมๆนะครับแหลมๆนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับจะไม่กลมเลยทีเดียวอ่ะมาดูกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่แหละประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะบอกว่าดูบริเวณไหนบ้างนะครับเน้นเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ที่เขาดูกันนะครับมาตรฐานเนี่ยที่เขาดูกันนะครับตรงนี้นะครับ ที่เขาดูกันเนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชมโอ้ยหยิบยากหยิบยากนี่ บริเวณเนี่ย ระหว่างขาทั้งสองข้างขอขอขออนุญาตที่พูดให้เข้าใจง่ายนะท่านผู้ชมนะจะมีเส้นเส้นรางรถไฟคู่นะครับนี่ตรงเนี้ยแหลมแหลมเนี่ยตรงเนี้ยยาวลงมาถึงนี่เลย สองเส้นนะครับคำว่ารางรถไฟคู่เนี่ยก็คือตรงสองเส้นดูนะ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่แคปไปดูนะเห็นไหมครับ นี่มาตรฐานสากลนิยมไหมท่านผู้ชมแล้วก็สวยมากเหรียญนี้ประหลอดท่วมเลยนะ ลมน้ำตาเนี่ยไม่เปิดเลยอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะแคปนะท่านผู้ชมนี่แคปไปดูแคปไปดูนะครับนี่มาตรฐานแน่นอนนะครับพลิกดูด้านหลังนะครับ อ่ะพลิกดูด้านหลังบริเวณนี้นะครับ ต้องเป็นกระแสยืดยืดนะครับยืดยืดนะท่านผู้ชมนี่บริเวณนี้ยืดนะครับ เสี้ยนเยอะๆนะครับมาผมส่องให้ดูนะครับนี่คือเกิดจากการปั๊มอย่างรุนแรงนะครับถ้าของเก๊ของเลียนแบบนี้ไม่ยืดหรอกท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าบล็อกมันจะแตกนะท่านผู้ชมบล็อกแตกนะถ้าเป็นบล็อกที่ทำมาไม่แข็งแรงไม่ได้ไปชุบเขาเรียกว่าชุบแข็งมาเนี่ยบล็อกจะแตกเห็นไหมครับแบบนี้เห็นไหม เยอะๆนะครับยืดๆเยอะๆแบบนี้เลยนะครับนี่ผมอาจจะเอียงไม่ไม่พอหรอกนะวันนี้ผมฉุกเฉินผมไม่ได้อัดนานแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะนี่หูเหรียญก็จะประมาณนี้ครับหูเหรียญอาจจะเลอะๆหน่อยนึงไม่ต้องกลัวนะท่านผู้ชมรุ่นนี้เป็นอย่างนี้แหละนะไม่ต้องตกใจนะครับเราต้องดูเอกลักษณ์ของอ่าแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นนะครับ นี่ บริเวณนี้จะมีลักษณะน้ำพุกกระจายออกมาผมเวลาไม่เยอะแล้วนะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเยอะๆแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้ครับเป็นพระแท้นะครับนี่บล็อกเขาเรียกว่านี่บล็อกห้าแตกตรงนี้แล้วก็นี่หลังน้ำพุนี่คือนิยมแล้วนิยมมากแล้วนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่ทราบว่าพิมพ์ใหญ่จะมีเนื้อเนื้อทองคำหรือเปล่านะแล้วก็บริเวณนี้ จะมีเส้นเยอะๆในในพระ ในพระวิมานพระสยามเทวาธิราชจะมีเส้นเยอะๆนะครับ นี่มาดูกันนะครับ เส้นเยอะๆเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่เยอะๆเลยแคปไปดูแคปไปดูท่านผู้ชมนี่ พอเราลงกล้องนี่ ถ้าผมบอกว่าสวยนี่หลับตาซื้อได้เลยนะครับเวลาที่ผมปล่อยให้เช่าบูชานะครับถ้าเป็นพระเหรียญผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับยกเว้นว่าถ้าผมดูไม่แท้แล้วคนอื่นอาจจะดูแท้อยากจะขอวัดดวงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ เราไปดูในในในที่ผมลงนะครับ มาดูฟอนต์ตัวหนังสือคำว่า พระพระวิมานพระสยามเทวาธิราชเห็นไหมครับ นี่เป็นล่ำเป็นสันนะครับลักษณะนี้เป็นการแกะที่โอ้งดงามเหลือเกินนะครับเห็นไหมครับสองห้าหนึ่งแปด ทีนี้นะครับ เวลาไม่พอแล้วท่านผู้ชมอ่ะผมจะบอกเลยนะจุดจ่ายตังค์นะครับสังเกตบริเวณขอบตรงนี้นะ ขอบตรงนี้นะครับจะมีบริเวณนี้จะมีรอยขีดเยอะๆนี่ทั่วเลยนะจำให้ได้นะท่านผู้ชมนะ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้กับทุกเหรียญนะครับเป็นอย่างนี้กับทุกเหรียญอ่ะดูนะ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ ร่องรอยนี่เยอะๆนะครับรอยๆ ขีดๆเยอะๆเนี่ยร่องๆคมๆนะท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมครับนี่ วันนี้แสงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะอ่ะดูอีกรอบหนึ่งใกล้หมดเวลานี่ เห็นไหมครับนี่ขีดๆนี่ เนี่ยมีทุกเหรียญนะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะ อย่างนี้แท้ดูง่ายเลยนี่ครับเนี่ยจุดจ่ายตังก็ได้นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยผมใช้วิชาดูนี่หลายอย่างนะท่านผู้ชมนะแล้วมาดูขอบตัดนะครับอ่ะเวลาจะหมดแล้วเหลืออีกครึ่งนาที ขอบตัดต้องเป็นขั้นบันไดแบบนี้เพราะว่าเขาจะทำให้เชฟเหรียญเนี่ย เขาจะไม่ตัดเป็นแบบนี้เลยเพราะว่าเขาจะต้องการเนี่ยความความละเอียดเห็นไหมครับ เขาเขาเรียกว่าหัวพญานาคหัวกระหนกต้องได้ทุกทุกอย่างสัดส่วนจะต้องสวยงามก็เลย ตัดเป็นลักษณะเนี่ยหยักหยักแบบนี้นะต้องหยักนะถ้าไม่หยักวางก่อนนะ เห็นไหมครับนี่หยักหยักแล้วฉีกด้วยนะครับครึ่งหนึ่งเนี่ยฉีกเป็นผิวมะละ ซึ่งเป็นเหรียญที่ตัดปีสองห้าหนึ่งกว่าๆเห็นไหมครับอ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมได้ประมาณนี้แหละนะครับยังไงแล้วแต่เหรียญนี้นี่ใครมารับชมก็ขอให้พระสยามเทวาธิราชคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้ชีวิตมีแต่ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมีความสุขความเจริญครอบครัวมีอ่าครอบครัวมีความสุขขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนหากท่านชื่นชอบคลิปแบบนี้ที่ผมทำขึ้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพเพื่อเปิดการมองเห็นกราบสวัสดีครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับวันนี้ครับสวัสดีครับ